สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามากับเกมนี่เลยครับผม Lineage ทู เอ็ม นะครับผม ซึ่งหลายคนคงสงสัยถ้าคลิปนี้ on ไป เฮ้ย พี่มันมีเกมนี้ในประเทศไทยด้วยหรอ หรืออะไรก็ตามแต่ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ย้อนความสักนิดนึง ผมเชื่อว่าหลายคนโตมากับเกมนี้ครับ ในช่วงยุคหนึ่งนะครับในสมัยก่อน แล้วแต่สายแล้วกันเนาะอย่างผมเนี่ยจัดอยู่ในหมวดหมู่ของสาย เอฟ พี เอส นะครับผมหรือเกม shooting ต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับว่าเกม Lineage เนี่ยคือเกมแนว MMORPG ซึ่งมีมันแล้วล้วนหลายสิบปี เอาง่ายภาพจำผมตอนสมัยที่ผมอยู่ร้านเกมเลยเลยก็ว่าได้ สมัยนั้นอะเราจะเล่นเกม Lineage ภาคแรก เราจะต้องเติมชั่วโมงเล่นในสมัยยุคแรก ณ ในปัจจุบันนี้ครับผม ภาคที่ สองกำลังจะมาในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับ รอติดตาม และวันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสมารีวิวก่อนเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะฮะสำหรับผมเนาะ ภาพจำของ Lineage เนี่ย คือมันเป็นเกมสไตล์แบบค่อนข้างจะเป็นเกม hardcore แล้วก็มีความลึกอยู่ จะมีความเล่นแล้วเราเราจะรู้สึกถึงความแบบเสมือนจริง หรือว่าการต่อสู้การ fight การเก็บเลเวลต่างๆ จะเป็นการเล่นในในเชิงที่แบบค่อนข้าง hardcore หรือว่าเก็บเลเวลยากทำ quest เยอะอะไรต่างๆ นั่นคือเสน่ห์ของเกมนี้เลยก็ว่าได้ และแน่นอนครับวันนี้เรามาอยู่ในเวอร์ชั่นที่มีในโทรศัพท์มือถือด้วยหรือ mobile นั่นเอง มาไปรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับ Let's go กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับเกม MMORPG ระดับตำนาน Lineage ทู เอ็ม มาด้วยกราฟิกสุดอลังการ ภาพสวยระดับ Triple A เลือกเล่นได้มากกว่า หนึ่งร้อย อาชีพ และยังเลือกเล่นได้ ห้า เผ่า และที่สำคัญที่สุดสำหรับเกมนี้สามารถเล่นแบบ cross platform ได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นบนคอมพิวเตอร์ ก็สามารถดาวน์โหลดตัว Purple Launcher ที่เล่นเกมนี้ได้แบบเต็มเหนียว ไม่ต้องผ่านโปรแกรมจำลอง หรือจะผ่านมือถือก็ง่ายเหมือนกัน และสำหรับใครที่อยากเล่น และคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ แต่ภาพและระบบยิ่งใหญ่อลังการ ต้องลงทะเบียนแล้ว เปิดจริง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ตำนานเดิมกำลังเริ่มใหม่ในมือเรา ไปกันครับทุกคน วู้วันวานยังหวานอยู่ และนี่เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการเล่นเกมแนวสไตล์ MMORPG ของตัวผมก็นะ มาที่ตัวละครกันเลยแล้วกันเนาะมาถึงอาชีพแรกนะครับผมก็จะเป็นเผ่าเนาะเขาจะแยกเป็นเผ่าคือ Lineage เนี่ยเท่าที่ผมจำความได้เนี่ยมันจะแยกเผ่า แยกเผ่าเสร็จปุ๊บอะในแต่ละเผ่าก็จะเป็นอาชีพ ซึ่งในแต่ละอาชีพก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันเล็กแต่ก็ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ก็เนี่ยอายกตัวอย่างอย่าง Human เราก็จะรู้กันดีก็จะมีเนี่ยอะ Warrior มี Lancer Archer อะไรอย่างงี้ครับ ก็คือมันจะเป็นแบบสายเวท สายธนู สายดาบ ดาบคู่ ดาบใหญ่ อะไรทำนองนี้นะครับ โอ้โห นี่เรามาอยู่ในจุดที่ภาพเกมมันจะต้องสวยขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือเสน่ห์ของเขานะ ผมคิดว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในสมัยก่อน Lineage ก็คงยังเป็นเกมหนึ่งที่ติด top top ในความภาพสวยงามเสมือนจริง ในยุคแรกๆเลยนะ มาในยุคนี้ก็ยังคงคงความเดิมอยู่ ทั้งที่ว่ามันเป็นในเวอร์ชั่นของแบบภาคของ mobile มือถืออะไรเงี้ย สวยมากครับ แต่สไตล์ผมก็กลิ่นอายของความดาบใหญ่อะเนาะ เออผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบมีความใหญ่ มีความดูแข็งแกร่ง แข็งแรง damage เยอะๆ อ่ะผมว่า ตัวนี้ทางผมเลย เผ่าออกโซเดอร์จัดไปครับ โอเค เรามาดูกันนะฮะว่าในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั้น ชื่อนี้ยังคงอยู่ไหม สาม สอง หนึ่ง ฮันแน่ ใช้ได้หมายความว่าไงครับผม <laughs> เกาหลีใครจะมาตั้งตามกู <laughs> พูดแต่แบบเฟี้ยวมากเลยอะแอนิเมชันต่างๆ ก็ก็ต้องก็ต้องยอมรับเนาะว่าว่านี่คือนี่คือความ
서둘러 야 해요.
เสน่ห์ของเกม Lineage ไม่ว่าจะมาในภาคสองก็ยังคงมีเสน่ห์ในเรื่องนี้อยู่ดี ภาพสวยมาก โอ้โห แค่เราดูแอนิเมชันจับใจเลยนะ อยากรอเล่นเลยว่ะ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ อย่าพลาดนะ นี่แค่แอนิเมชันนะ oh my god
오랫동안 기다려왔어 요.
เฮ้ย ทุกคนก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะเรามันสาย เอฟ พี เอส โดยแท้ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเราจะต้องมานั่งเล่นเกมแนว MMORPG แล้วอยู่ในเวอร์ชัน mobile สักเกมหนึ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่น่าจับจองมากๆนะ ดูแค่ภาพดิ ผมให้ทุกคนดู เราก่อนที่เราจะดื่มด่ำกับตัวเกมเนาะเราไปดูเอฟเฟกต์ต่างๆ เราลองมาดูกันในยุคนี้ว่าแบบ นี่คือเกมที่มันอยู่ในเวอร์ชั่นของ mobile นะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ตัว quest กัน แล้วก็ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศของตัวเกมกันแล้วกันนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้กันนะฮะ Cross Platform นะครับเพื่อนๆ สามารถเล่นทั้งได้ในเวอร์ชัน mobile และก็ใน พี ซี สามารถเล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับ ใครสะดวกทางไหนอยากเล่นทางไหนเราสามารถเล่นได้ทั้ง สอง แพลตฟอร์มเลยครับ เราควรจะดูที่อะไรก่อนดีก่อนที่จะไปเริ่ม quest อันนี้แผนที่อ่า นี่คือแผนที่ อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกอาการเติมอ่ะ เงินค่าเงินต่างๆ อันนี้น่าจะเป็น buff นะ เลือด อ่า นี่คือกระเป๋า อันนี้ skill ใครที่เคยได้เล่น Lineage นะครับผม ในสมัยก่อนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าใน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 เวอร์ชันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คือหลักๆมันจะ ตอนที่เราจะอัพ เอ่อ เรียกว่าเป็น skill ต่างๆได้เนี่ย เราจะต้องเหมือนไปฟาร์มอยู่ข้างนอก แล้วก็เก็บเงิน แล้วก็ไปซื้อ skill กลับเมืองเพื่อเปิด skill ประมาณนั้น อันนี้คือมันเลยกลายเป็นเกมแนว MMORPG แบบ hardcore ที่ผมที่ผมกล่าวไว้ ต้องมารอดูกันว่าในปัจจุบันนี้เป็นยังไง คืออันนี้คือความรู้เก่าผมเลยนะ เออ แต่ว่าอย่างที่บอกครับผมอิงได้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าในเวอร์ชันนี้เป็นยังไง เราเริ่มกันเลยฮะ คุย quest
의식을 성공하기 위해선 준비가 더 필요할 것 같.
รับ quest
세 드릭님이 도와주실 거예요. 세드릭 님에게 가방을 열어보세요.
accept
여기 있는 가 핑스롯 을 터치 해서
โอเค ให้เราใช้ของอ๋อ
가속 물 약을 등록하세요. 자동 이동해보세요.
Training Camp โอเคอ๋อก็คือจะเป็นอ๋อเป็นเป็นเป็น quest แบบนี้เลยครับอ่า
자동 설정 된 가속 물약의 상태 도 확 인해 보.
เพื่อนๆสามารถกด quest แล้วก็เดิน run auto ให้เลย อันนี้ feel นะ ก็ถ้าจะให้เราแบบนึกถึง feel กลิ่นไอแนวเกม MMORPG ที่เราจะกล่าวถึงคำว่า Lineage เนาะ ทุกคนจะรู้กันดีภาพสวยเล่นเป็นเกมแนว hardcore ซึ่งมันก็เนี่ยฮะ มันร่วมสมัยแล้วมันก็ง่ายขึ้น
어디를 터치하 면 자동 전투를 할 수 있네.
อ่า auto hunt ก็คือ fight อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอลอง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 ไม่ auto ไหมทุกคนเราลอง fight เองปะ อ๋อนี่นี่เราสู้เองก็ได้เหมือนกันครับก็คือกดอย่างนี้แต่ auto อันเนี่ยแต่ auto อันเนี่ย
แต่ auto ทำเนี่ย
ง่ายกว่าทุกคน
훈련은 이제 시 작이 었 어.
เราเรามันเรามันเรามันสายขี้เกียจอะโคตรตัวเกมมันมันดูดีมากเลยนะนี่ถ้าถ้าเราถ้าเราไม่พูดว่ามันคือเกม mobile เราจะนึกถึงถึงเกม feeling เกม
여기를 터치해 카메라 설 정을 변경할 수 있네.
เกมฟรี free cam คืออะไรอะอ๋อเราสามารถอ๋อเราปรับมุมมองได้จะใกล้ จะกลางจะไกลโอ้ไกลเลยครับอย่างนี้ง่ายเลยเนาะสไตล์เราแบบถ้าเราเราเราเล่นแล้วก็ชอบมองภาพกว้างมากกว่า โอ้แค่นี้ก็ฟินเลยนะนึกภาพเนาะเราเราเรามานั่งเล่นเกมแบบว่าแนวแบบ mobile แล้วเราก็มานั่งแบบเพลินๆอ่ะภาพเกมยังสวยฟาดฟาด
나쁘지 않 았네.
ฟาด
여기 를 터치 해
โอเค quest ผ่าน confirm เอออันนี้อยากจะสอบถามกันสักนิดนึงนะฮะก็ใครที่โตมาในยุคที่ผมบอกยังไงก็รบกวนมาคอมเมนต์กันใต้วิดีโอเลยนะใครที่ทันในยุค
확인 버 튼을 누르게.
Lineage ที่เราต้องต้องเติมชั่วโมงเล่นเมื่อก่อนนึกภาพออกไหมเราจะไปอยู่ร้านเกมการเติมชั่วโมงมานั่งเล่นเกมนี้กันนะโอ้โห ยุคนั้นเล่นกันยังไงวะทุกคนโชคดีนะยุคนั้นผมอยู่สาย เอ พี เอส <laughs> เกมสมัยนี้ร่วมสมัยมันก็ง่ายขึ้นอะเนาะอะไรอะไรมันก็สะดวกสบายขึ้น enjoy ขึ้นแหละเล่นง่ายขึ้นมันก็ดีแล้วครับผมว่ามันก็ร่วมสมัยดี ใน shop อ๋อมี shop มีเมลด้วยวิเราได้ของอะไรไม่รู้รับไปก่อนอ่าของฟรีทางของกรีนะเด้ โอ้สวยจริงว่ะโอ้ดีหวานหวานยังหวานอยู่อ่ะ อ่าอันนี้คือน่าได้ออกไปออกจากแผนที่ไปเมืองหลักละ นี่ ตัวละครกรีนกรีนนะอ๋อเราเลขหนึ่งเลขหนึ่งกด skill เลขหนึ่งกด skill อุ้ยมี skill หลายหน้ามากเลยอุ้ยอย่างนี้สบายครับแสดงออกจะขึ้นชื่ออยู่แล้ว Lineage คือเกม skill เยอะ <laughs> เสน่ห์ของเกมแนว MMORPG มันคือการตีมอนจริงๆนะไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าแต่ละคนชอบสไตล์เกมไหนแบบไหนยังไงนะแต่ผมอะมีเป็นคนที่มีความสุขกับการแบบตีมอนแล้วก็มีของดีๆตีมอนแรงๆอะไรอย่างเงี้ยโหเป็นคนเล่นแล้วแบบฟินมากผมเฉยๆนะกับการแบบเป็นคนไม่ได้สนุกกับการ PVP ขนาดนั้นแต่ว่าจะชอบมากๆคือการที่แบบตีมอนแล้วตีแรงๆเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยฟินว่ะอะไรอย่างเงี้ย
여기를 터치해 아가시온 창을 열어 획득한 아가시온을 선택하 세요.
อุ้ยน้อ ง
아가시온을 눌러 아 가 시온을 소 환하세요.
อุ้ยมี summon ด้วยเฮ้ยเรามี summon ดูน้องดิอุ้ยน้องน่ารักมาก <laughs> อ่าเมืองใหญ่เข้าสู่ของจริงแล้วสินะลองดูสิโอ้โห และนี่แหละครับทุกคนที่ผมอยากจะบอกเสน่ห์ของเกม Lineage คือ map กว้างใหญ่ไพศาลมากดูดิคือด้วยด้วยด้วยความที่ตัวเกมมันก็นานมากอะเนาะแต่ที่ผมจำได้คือมันเป็นเกมที่มีอะไรให้ทำในตัวเกมอะค่อนข้างเยอะมาก Lineage โห เพลินๆนะครับทุกคนนึกภาพเนี่ยสมมติ เรามีขนมตั้งอยู่ใช่ป่ะอ่ะตอนนี้ระหว่างนี้เราเราทำจริงเลยตอนนี้เรานั่งรอเลเวลยี่สิบอ่ะผมแวะระหว่างรอ
A few moments later.
Open Back Epic Gear อ๋อให้เราใช้ของนี้ปะอันนี้คือเราใช้อยู่ปะใช้อยู่ Equip อยู่ อ่าใช่ นี่คืออะไร อ๋อ เปิดกล่อง เปิดกล่อง โอเค
이번 기회에
skip ผ่าน
완 전히 뿌 리 뽑을까 합니다.
ให้เราตีมอนต่อ อ่าโอเค ไปฟาดเพลินๆฟาดเพลินๆโอ้โดยโดยรวมตัวเกมเล่นไม่ยากเลย เข้าใจง่ายมาก ยุคสมัยมันเปลี่ยนมันทุกอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องยากขนาดนั้นนะเออ feel นี้ก็ดีนะ เข้าใจง่ายดี ฟาดมอนเพลินๆ ปล่อย bot auto ฟาดฟาด ภาพเกมสวยๆเป็นไง
마을의 상인에게서 구할 수 있어 요.
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเอาแวะแวะแวะหน่อยแวะหน่อยแวะหน่อยครับแวะหน่อยก่อนจะไปทำ quest หลักแวะหน่อยแวะหน่อยนิดนึง skill เอานี่ไง โอ้ชัดเจนครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกทุกคนเลยครับว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีให้เราซื้อ skill ต่างๆอะเนาะก็คือเราใช้เงินแสนหนึ่งอันนี้สองแสนสามอ่ะแน่นอนครับผมเราก็ต้องซื้อ skill ที่แพงกว่าใช่ไหมล่ะแล้วก็ต้อง confirm yeah bro แล้วเราก็ใช้งาน skill ยูแล้วก็ confirm แล้ว skill ก็โผล่ขึ้นมา ก็จะเป็น skill passive อ๋อเป็น skill ติดตัวครับเพื่อนๆอ่าเพิ่มการโจมตีที่แม่นยำขึ้นบวกสองอะไรอย่างเงี้ยเป็น skill ติดตัวต่างๆ อันนี้คือ class common อ๋อเราเราสามารถอ๋อเดี๋ยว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 แป๊บนึงนั้นเราเราสามารถเปลี่ยนตัวละครเล่นได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่างนั้นเลยเหรอวะ pass เคมดิครับ อะไรที่ของฟรีเราเคมหมด เคมเลยว่าอ่าของฟรีเราเก็บหมด เวลาเราเล่นเกมแบบนี้ต้องขยันดูตรงช่องเหล่านี้ เพราะว่าดีแหละ Oh my god use คืออะไรอ่ะ เฮ้ย บวก stat เหรอ ว้าว บวกหนึ่ง โอ้ มันคือการตีบวก โอเค already at the destination คืออะไรวะ ฮะ อ๋อ คือเราต้องเข้า warp เหรอ ว้าว dungeon ไหมเนี่ย หรืออะไรเนี่ย อุ้ย dungeon ครับทุกคน โอเคครับ เราอยู่ใน dungeon ตอนนี้ ตีมอนทั้งหมดห้าตัว โอเคอะผมเล่นไปเล่นมานี่ผมเพลินมากเลยทุกคน <laughs> ผมเริ่มไหลแล้วเนี่ย อ๋อ มันเป็นของที่ให้เราเปิดเพื่อลุ้นของ อันนี้เป็นหินตีแน่เลยอุ้ย เสื้อเกราะเขียวของไนท์เหรอ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยโบนัส อี เอ็กซ์ พี มากขึ้น แล้วก็ดีเป็นพวกหนึ่ง อุ้ยน่ารัก ทุกคนดูดิจะเวลยี่สิบนะครับทุกคน อีกห้าสิบเปอร์ เล่นลืมดูเวลาเลยเนี่ย ผมเล่นไปเล่นมานี่ตอนนี้ผ่านมาแบบ โอ้โหจะเวลยี่สิบแล้ว <laughs> โอ้เกมเข้าไทยเมื่อไหร่กูบอกเลยเสียเวลาเกมนี้แน่เลยว่ะชอบเกมสไตล์นี้อยู่ด้วยแล้วก่อนหน้านี้เราเราอยู่ในโหมดหมู่นักแข่งนะวันนี้เราเรามีเวลาว่างในการเล่นเกมสไตล์นี้แล้วไงก็ใครที่ชอบแล้วก็อยากจะเห็นผมได้เล่นเกมนี้ต่อก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะหลังจากเกมเปิดเราน่าจะได้เจอกันนะครับผมก็เจอ Ezqelusia ที่ไหนก็ใจดีกันนะฮะในเกม <laughs> ไปฮะ กลับเมือง สวยงามตามท้องเรื่องเลเวลยี่สิบ complete ตึ๊ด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 โอเคครับก็ผมคิดว่าหลายๆคนได้ดูมาจนถึงตอนนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆรวมถึงตัว summon เนาะน่ารักมากเลยครับก็เชื่อว่าถ้าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ Lineage ทู เอ็ม เนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนาะคือที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้คือเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนาะซึ่งถ้ามาเปิดอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นภาษาไทยเราก็จะเล่นง่ายและเข้าใจมากขึ้นรวมถึงการตัวการเติมเกมหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราจะเป็นการสนับสนุนเกมมันก็ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นแน่นอนครับนั่นคือทางของเราอยู่แล้วแน่นอนครับว่านี่คือเกม Lineage ทู เอ็ม เป็นเกมในตำนานที่หลายๆคนรู้จักและตอนนี้เขาจะกลับมาทวงบัลลังก์เกมแนว MMORPG เป็นเกมบนมือถือและก็สามารถ cross platform เล่นได้ทั้งสองช่องทางและเกมนี้เขาจะถ่ายทอดความยิ่งใหญ่ความขลังและความเข้มข้นแบบ hardcore และผมเชื่อว่าน่าจะครองใจใครหลายๆคนครับผมสำหรับชาวไทยเราตั้งหน้าตั้งตารอกันไว้บอกเลยว่าเกมนี้สนุกฟินมันเข้มข้นขลังและยิ่งใหญ่แน่นอนครับรอติดตามครับและพบกัน ยี่สิบ พฤษภาคมนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับไปรอรับชมรอเล่นสมัครกันนะครับ